เอามาปิดท้ายข่าวนี้ครับ กรมธนารักษ์นะเขามีความมีไอเดียดีนะครับเมื่อวานนี้ครับคุณอำนวยปรีมณวงศ์นะครับ
ครับ
อธิบดีกรมธนารักษ์ก็เปิดเผยว่าทางกรมเนี่ยฮะกำลังรวบรวมพื้นที่ราชพัสดุนะฮะก็จะมีอาคารสำนักงานรัฐนะฮะอาคารที่พักข้าราชการสิ่งปลูกสร้างโบราณที่มีสถาปัตยกรรมและก็ศิลปกรรมเก่าแก่
อืม
อืม
รวมถึงมีประวัติเรื่องราวลี้ลับประมาณว่าบ้านผีสิงอะไรประมาณนี้
อืม
อ่า
ครับ
ทั่วประเทศ200แห่งเนี่ยมาจัดทำเปิดให้เอกชนเช่าแล้วก็มาลงทุนพัฒนาเชิงอนุรักษ์เช่นเป็นโรงแรมบูติกร้านอาหารและกาแฟพวกนี้นะแต่ว่าข้อตกลงคือจะต้องคงสภาพอาคารเดิมไว้ น่าสนใจนะคุณพิเชษนะ
ก็เมื่อวานนี้ผมเห็นเนี่ยอย่างที่คุณอำนวยพูดเนี่ยฮะ
ครับ
ก็มีนักข่าวเขาไปถ่ายรูปมาก็มีหนึ่งแห่งนะฮะที่ว่าโหเห็นแล้วก็น่าสนใจเขาเรียกว่าบ้านเขียว
โอ้โหบ้านเขียวเนี่ย
บ้านเขียวหรือบ้านขุนพิทักษ์บริหารเป็นบ้านโบราณสมัยรัชกาลที่5อายุเกินกว่า100ปี อยู่ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่ารวมทั้งอาคารกรมศุลกากรที่จังหวัดหนองคายและก็อาคารเก่าในเขตกรุงเทพ21แห่งซึ่งตั้งอยู่ในทำเลที่มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและมีมูลค่าทางประวัติศาสตร์นะฮะ
ครับ คือบ้านที่อยู่ในการดูแลของกรมธนารักษ์เป็นพื้นที่ราชพัสดุเนี่ย
ครับ ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยมีสักประมาณ200แห่งได้
ครับ
นะก็เป็นอาคารเก่าบางทีก็ทิ้งรกร้างนะฮะ
อ่า ครับ
นี่ฮะก็เป็นไอเดียว่าจะให้เอกชนเนี่ยมาเช่า
ครับ อ่า
แล้วก็ทำเป็น ปรับปรุง
ลงเป็นโรงแรมบูติก
นะครับแล้วแต่
เป็นร้านกาแฟเป็นร้านกาแฟครับ
อะไรต่างๆนะฮะแทนที่จะปล่อยทิ้งร้างไปแต่ไอ้คันจะมาให้กรมธนารักษ์เนี่ยมาปรับปรุงอะไรทั้งหมดก็ไม่ไหวอะมันเยอะ
อ่า ไม่ไหวไม่มีงบ
งบประมาณมันก็เยอะไป
เพราะบางหลังเนี่ยผมว่าฝ่าจะเป็นโรงแรมคนเข้าไปนอนได้เนี่ยเอกชนก็ต้องลงทุนอีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะครับ
หลายล้าน นะ แล้วก็น่าจะคุ้มอยู่อย่างบ้านเขียวเนี่ย
อ่า
ก็มีที่มาที่ไปนะอันนี้ดังเรื่องอะไรคุณพิเชษ
ครับ
ผมจำได้เนี่ยผมเคยเขียนสกู๊ปแต่ผมเป็น rewriter เลยเนี่ยบ้านเขียวเนี่ยเรื่องหวยอะ
อ่า อ่า
ดังเรื่องผีสิง
ครับ
ผี
อืม
ท่านขุนนี่แหละ
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
เออ
เขาบอกว่าพอเรือผ่านไปใช่ไหมอยู่ริมน้ำอ่ะ
ครับ ครับ
เรือผ่านบ้านเขียวไปพอกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นเงาของเจ้าของบ้านมานั่งโยกเก้าอี้มั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ
อันนี้น่าจะริมแม่น้ำน้อย
ริมแม่น้ำน้อยใช่ไหม
อืมที่ผักไห่อยุธยาครับ
นี่ฮะนี่ก็ดังมา
คือผมว่าถ้าเป็นร้านกาแฟก็โอเคนะแต่ถ้าโรงแรมนี่
ฮะ ก็
คุณจะไปนอนไหม
ถ้าเขาปรับปรุงดีก็น่าสนใจนะ
แล้วถ้าวันนั้นมีสักสองห้องอย่างเงี้ย
ก็กลับดีกว่า
<laughs>
ก็ไปหาที่ใหม่ก็ได้เราไม่ได้ว่าต้องการอนุรักษ์ขนาดนั้นนะฮะดูอีกสัก
เออ ครับ
2-3 แห่งเนี้ยมีรูปมาดูไหมเดี๋ยวฮะบางรูปเนี่ยดูแล้วก็น่าสนใจว่าถ้าทำเป็นโรงแรมเนี่ย
ครับ อืม
อย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นอาคารอะไรเนี่ยคุณเชื่อรู้ไหมเนี่ย
มันจะใหม่ไปไหมเนี่ย
นี่แต่เป็นอาคารเก่า
ครับ
อาคารทรงเก่าแต่เขาอนุรักษ์มาดีไง
อ่า
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ใช้มั้งนะครับนี่ถ้ามาเป็นแบบ
อ่า
ทำเป็นโรงแรมนะเนี่ยอย่างเงี้ยสวยนะ
ครับ
สวยสวย
อ่า
สวยเนี่ยแล้วเจอพวกสถาปนิก รุ่นใหม่นะ
ครับ
มัณฑนากรรุ่นใหม่โอ้ก็ทำสวย
ครับ
ขนาดแค่ว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้าน
อืม
ในบ้านนอกนะเขายังทำอย่างดีเลย
อืม
นะอย่างนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะเจ๋งมาก
ครับ
นะครับเอาละก็รอดูแล้วกันว่า ไอเดียนี้นะจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ